วันนี้บางทีผมก็มานั่งคิดบางเรื่องนะเพื่อนแบบคิดว่า ขอบคุณป้านกยุงมากนะครับผม วิ่งอ้อมตึกต้องบอกว่าเพื่อนๆทุกๆห้องทุกๆที่ผมไปนะครับผม ขอให้เพื่อนๆไปมีความสุขในกับทุกๆที่นะเพื่อนๆไม่ต้องไปมองสนใจว่าใคร อยู่กับใครอยู่กับอะไรที่ไหนดูที่ตัวของแค่คนนั้นพอก็ทำให้คุณมีความสุขได้ดูและพอใจแค่นี้ก็พอแล้วครับตัวผมก็คือสิ่งที่ผมจะต้องตั้งไว้หนึ่งเลยนะครับผมก็คือแค่ว่า อาจจะไม่ได้เห็นแบบประมาณว่าอะไรนะ คงจะไม่ได้ไปเล่นแบบว่าหรือไปใช้ใจในเรื่องการจีบใครหรืออะไรนู่นนี่นะอันนี้เราก็พูดกันแบบตรงๆนะครับเพราะว่าผมต้องบอกว่าพอมานึกดีๆนะมันก็เหมือนหลายๆคอมเมนต์ที่ผมอ่านนะ ก็ไม่ผิดที่หลายคนคิดที่ว่าจะมาทำงานนะเพราะพอเราคิดกันในแบบว่าตามหลักความจริงที่มันเกิดขึ้นเลยนะ คนเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนไม่ได้ รู้จักหรือมีเพื่อนที่รู้จักมาก่อนแล้วพอเรายิ่งอยู่กันคนละประเทศเนี้ยพอเราไปคุย ไปอะไรเงี้ย มันก็ยากนะครับกับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงได้ 100% ตลอดมามันก็คงต้องใช้เวลาอะไรหลายๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นได้พอมานึกดีๆมันก็อาจจะเป็นแบบ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะอยู่ดีแบบ ไม่เคยรู้จักไม่ใช่สเปคไม่ใช่อะไรแล้ววันหนึ่งมันจะพัฒนามันก็ต้องใช้เวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือมันมีนะครับเราก็ได้รับความรักที่จริงๆด้วยได้ความใส่ใจในบางเรื่องจริงด้วย แต่ก็ดีก็วันนี้ก็คือในทุกๆวันต่อจากนี้ก็เป็น ดูอะไรที่มีความสุข สนับสนุนกันทุกที่นะครับ ทุกที่ทุกคนทุกเอเจนซี่ทุกอะไรนั้นเพื่อน มีความสุขกันให้สุดดูที่ตัวบุคคลไปเพราะว่าทุกอย่างมันก็คือการงานแหละมันคือการทำงานแหละ เกลียดผมชอบผมตามสบายแล้วก็จะสบายสบาย รีวิวกางเกงนะครับสวยครับผม กางเกงไข่วะ ใส่สบายแค่กันหำมาออกก็สุขใจแล้วนะครับผม น้องๆหลายคนยังอยู่ที่ประเทศไทยอยู่เลยนะครับก็ขอให้เที่ยวกันอย่างมีความสุขเจอแต่สิ่งดีๆทำไมวันนี้หล่อเหรอก็มุมข้างไงครับผมไม่หันหน้าตรงนะครับผม <laughs> หันข้างนะผมจะได้หน้าตาพอที่จะรู้สภาพได้อ๋อวันนี้ซออายเห็นอยู่เห็นไปอยู่กับไอ้เบิ้ล <laughs> <laughs> เบิ้ลน่ารักนะครับผมแล้วก็เลวไปด้วยกันนะครับเบิ้ลกับก้องนี่คล้ายกันนะครับผมก็คือมีความน่ารักแล้วก็ความเลวปนๆกันไป เก่งด้วยนะครับสองคนนี้เก่งมากๆเป็นถือว่าเบิ้ลกับก้องน่าจะเป็น ส่วนหนึ่งเลยที่ สร้างมิตรภาพ สร้าง รอยยิ้มแล้วก็ ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันมากมายน้องๆได้มีโอกาสหลายๆคนนะครับผมก็ได้ เอาไปให้พี่ก้องดูแลไปได้อะไรเพราะว่าเนื่องด้วยจากว่าสภาพผมตอนนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับ <laughs> ค่อยไป support ใครหรือว่าไปแบบว่าแบกมารับดูแลอะไรมันมีหลายคนไม่เข้าใจกับการที่ว่าต้องเป็นเจ้าของบริษัทหรือว่าการที่ต้องทำงานแล้วต้องมีคนดูแลเป็น 10-20 คนมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผมนะสำหรับผมมันเหนื่อยมันหลายๆอย่างด้วยก็ถ้าเข้าใจกันตรงนี้ได้ก็ดีหลายคน เราไม่ว่ากันนะเพราะหลายคนไม่เคยทำงานในแบบรูปแบบบริษัทไม่เคยมีบริษัทของตัวเองไม่ใช่เรื่องผิดนะครับแล้วก็ไม่เคยได้ศึกษาจริงจังว่าเบื้องหลังเบื้องลึกเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างในการทำอย่าง ถูกต้องหลายๆอย่างก็เข้าใจกันเพราะว่าหลายคนก็ด่าโดยที่ไม่ได้เข้าใจไม่เคยศึกษามาก่อนแต่ว่าสำหรับผมก็ไม่เป็นไรวันหนึ่งก็คุณก็จะทราบเอง <laughs> คุณต้องลองมี ทีมงานก่อน20คน ต้องลองมีภาระอะไรมากมายในแต่ละวันลองก่อนพวกคุณจะเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ใช่ผมไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวอยู่แล้วครับ ถ้าผมเป็นคนเห็นแก่ตัวนะผมไม่แบ่ง FC กระจายให้หลายคนหรอกไม่ได้มีประโยชน์ดีอะไรกับผมเลยแต่สิ่งที่ดีก็คืออย่างน้อยพวกคุณก็ได้เห็นว่า แล้วผมก็ยังมีสิ่งดีๆอยู่บ้างแหละปนๆกันไหม